ลุงโหนกมาแล้วครับ ลุงโหนกครับ ขอเข้ากล้องหน่อยครับ เย่เย่โอเค นี่ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับนี่
ได้ไหม
ลุยๆครับลุยๆดำๆกันไปครับ นะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับแท็กนะครับเหมือนเดิมนะครับ เกษตรคนเถื่อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาพาดูความคืบหน้านะครับ ว่า โรงเรือนไปถึงไหนแล้วเนาะแล้วก็มีโรงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ ตะข่ายขาวนะครับ นะเป็นตะข่ายคลุมโรงเรือนนะครับกันแมลงกัน ศัตรูพืชนะครับ นะ ก็ กระสอบสีขาวนะที่เห็นก็คือเป็นกระสอบของแกบเผานะครับนะแกบดำ แล้วก็นี่เลยครับโรงเรือนแรกนะ โรงเรือนแรกก็คือ จะเป็นโรงปุ๋ยนะครับนะเป็นโรงปุ๋ยก็คือหมัก ปุ๋ยพวกปุ๋ยมูลวัวนะครับปุ๋ยมูลวัวเศษพืชนะครับ ก็จะมีส่วนที่ โดนแดดนะครับอันนี้เอาไว้หมักนะอันนี้เอาไว้หมัก อันนี้ไว้หมักแล้วก็ส่วนตรงนี้คือหมักเสร็จแล้วเราก็จะเอา มาไว้ด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำ ผนังให้เรียบร้อยนะครับนะ ตรงนี้ก็คือกลางแจ้งเลยกลางแจ้งแบบนี้เลยนะครับเนาะ แต่ก็จะสามารถมีอะไรปิดกันได้แต่ตรงนี้จะเทปูนนะครับนะตรงนี้จะเทปูน นะครับแล้วก็นี่ครับก็เป็นพวกหญ้าพวกอะไรที่ทางฟาร์ม เป็นพวกหญ้าที่ทางฟาร์มเราเนี่ย ได้ ยังไงนะครับได้ทำการถอนเนาะ ได้ทำการถอน ออกมาเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับนะ เราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าในการ ทำลายหญ้านะครับ ต่อมาเลยนะครับโรงที่2นะ โรงที่2ค่อนข้างที่จะยาวนะครับแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ จุดแรกนะครับจุดแรกตรงนี้ เลยเดี๋ยวผมขอขยับ นะมันกว้างนะ จุดแรกนะครับตรงนี้ก็คือเลี้ยงไส้เดือนนะครับเลี้ยงน้องไส้เดือน แล้วจุดที่2นะครับจุดที่2ที่เป็นล็อกนะครับจุดที่2นี่คือทำ ปุ๋ยน้ำนะครับนะเป็นหมักปุ๋ยน้ำนะครับ จุดที่3ที่กำลังเห็นอยู่นะครับ จุดที่3เนี่ยอันนี้เอาไว้เพาะพันธุ์ผักนะครับนะ เอาไว้เพาะพันธุ์ผักต้นกล้าต้นอ่อนอะไรอย่างนี้นะครับ นะที่เขายังต้องอยู่ในโรงเรือนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนแปลงปลูกนะครับนี่แปลงปลูกด้านนี้เลยครับก็คือจะลงปลูก พอผ่านกระบวนการของการเพาะพันธุ์กล้าเนาะ พืชบางสายพันธุ์ที่เราเพาะพันธุ์กล้านะก็จะเป็นก็พอผ่านกระบวนการเสร็จแล้วเราก็จะเอาลงพื้นที่จริงนะครับ นี่นะครับลักษณะ นี่ยังไงทีมงานของเรา กำลังทำงานกันอยู่เลยนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยสำหรับผม เป็นทรง L นะครับเป็นทรง L ตรงมุมตรงนั้นนะครับมีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มที่จะ ต่อจนเป็น L นะครับนะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ต่อนะยังตัด ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ มีแนวโน้มอนาคตที่จะเป็นทรง L นะครับนะแบบต่อให้มัน เป็นลงเดียวกันเลยนะครับ
ตัวนั้นออกไป ต่อทีหลัง
ถ้าให้ผมมาทำอย่างนี้ผมก็ทำไม่ได้นะครับ ถนัดใครถนัดมันนะครับ ส่วนผมไม่ถนัดอะไรเลย <laughs> นี่นะครับงานฝีมือนะครับ นี่ก็ปูนที่เราจะเอาไปเทนะครับเนาะ
แนวกลางไม่นี่นะ
นี่นะครับ
ลองกลางเสา กลางเสานะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับงานของช่างนะครับนะ งานของช่างฝีมือนะครับไม่ใช่เรื่องง่าย
กลางเสานะ
ถ้าให้ผมทำนะ พังภายในวันเดียวนั่นแหละครับลมแรงมากครับที่นี่ เหมือนง่ายนะสำหรับแท็กไม่ง่ายนะเนี่ย
มันเหลือเยอะก็ เอา มีดฝานเอาก็ได้เนาะฝานทางอีกฝั่ง
เราจะขยับรถเข้ามาด้านนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาไม้ท่อนเนี้ยเพื่อที่จะเอาไม้ท่อนเนี้ย ขึ้นไปด้านบนนะครับนะ
พอคุณมันไม่ถึง ยืดขึ้นไหนได้ไหม ได้แต่ยืดไอ้ตรงเอวนะหัว งั้น นะ
นะครับเดี๋ยวเราเอารถมาเทียบนะ เอารถมาเทียบเพื่อที่จะยืนนะครับนะ ส่งไม้ขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับลุงโหนกมาแล้วครับ ลุงโหนกครับขอเข้ากล้องหน่อยครับ เย่เย่โอเค
เดี๋ยวไปด้วย
CEO ในฟาร์มนะครับลุงโหนกคือ CEO ในฟาร์มนะ
2 เมตร 50อยู่ตรงไหน ขีด
นี่นะ
ดูทุกอย่าง
ดีไหม
นะ
คลื่นไม่ค่อยออก เราไอ้เครื่องนี้มันแรงอยู่แล้ว
แรงอ่ะ แต่ถ้ามันหลวมหลวมแล้วก็ไปยึดไอ้ตัวนั้นแน่นทีเดียว
ก็ตัวใหญ่มีไหม
มีดอกใหญ่
ดอกใหญ่เลยงั้นน่ะ
นี่นะครับ หากท่านใดสนใจอยาก ลงโฆษณาในช่องนะครับจัดได้เลยนะครับนะกระซิบบอกผมมานะครับ ใครอยากสนับสนุนอะไรบอกนะครับนะ แท็กขอแอบอู้ก่อนนะครับ ก็หลบใต้ต้นมะละกอ พืชพันธุ์นานาชนิดที่นี่นะครับ ออกดอกออกผลไวนะครับนะ
หลวมไม่แน่นไง
แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อน
ที่ไม่แน่นนี่หรอ
ดูจากแสงด้านนอกนะนี่ มือหายไปแล้วนะครับ มือหายไปแล้ว แสงแรงมากเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะ นี่ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับนี่
ได้ไหม
ลุยๆครับลุยๆดำๆกันไปครับ นะครับ แดดร้อนครับแดดร้อนมาก แต่ เราไม่กลัวดำนะครับ เพราะว่าเราดำกันอยู่แล้วนะ ขอตั้งกล้องถ่ายทำนะครับผม ถ่ายทำการทำงานของพวกเรา ช่วงนี้เราจะทำการ เพิ่มความเร็วของคลิปนะครับ เป็นการย่นระยะนะครับ ให้มันสั้นลงนะครับ
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba.
มันคมหรือว่าไม่คม
CEO คุมงานเองนะครับ
ได้ ไม่เป็นไร
เอ้าลืม <laughs> ลืม
จับเก็ต
เป็นทั้งทีมงานเลยเราอะ <laughs> นี่นะครับ บริษัทมังกรทองนะครับ เห็นเสื้อแล้วรีบ ส่งเงินค่าโฆษณาด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้โปรโมทนะครับ แต่ถ้าอยากโปรโมทก็ สนับสนุนเงินได้นะครับ <laughs>
กลางเสากลางเสากลางเสาตรงนั้นอ่ะ
นี่ครับ บริษัท
ตรงนั้นลืม
BN หลังคาเหล็กนะเมทัลชีตนะครับ เห็นแล้วรายงานตัวด้วยนะครับ <laughs> เมื่อกี้มังกรทองไปแล้วนะฮะ
ตรงนี้กลางเสา
ตรงนี้ กลาง
อันนี้ครับบารมีนะครับ เมทัลชีตนะครับ อะไรนะ เมทัลชีต เมทัลชีต
ต้องกลับหน้าป่ะ เดี๋ยว
โฆษณาให้ฟรีนะครับ ช่วงนี้โฆษณาให้ฟรี เดี๋ยวล้านวิวเมื่อไหร่นะ
ตั้งไร
<laughs> มีค่าตัวนะฮะ
เอามา
สำหรับ CEO เราเนี่ย ค่าตัวสูงมาก
นี่ยิ้มเสาเนาะ
นะครับ เดี๋ยวเอา นะ ขึ้นด้านนี้นะครับไปช่วยก่อนนะครับ แป๊บนึง
Ba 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 ba.
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-da-ba-da-ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba.
ลึกไหม
เนื้อมันหวานจริงเปล่าวะ
ลึกไหมเนี่ยพี่หนุ่ม
ฮะ
ลึกไหม
แต่ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ระยะ
2 เมตรกว่า
ท่วมหัวนู่นแล้วท่วมหัวนี่แหละ
เอา
มันลึกมีตื้นมี
ใช่ละ
มันเป็นหินไงนิด ขุดไอ้แมคโครมันขุดไม่ลงไง
3 เมตร
ตรงไหนลึกสุดครับ
3 เมตร 2 เส้น
3 เมตร 2 เซน
ตรงนี้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะ ลึกกว่าตรงแต่อันนี้ก็ลึก
เดี๋ยวต่อตัวนี้ก่อนมั้งพี่เดือ
ประมาณนี้แหละเนี่ยตรงเนี้ย
ต่อตัวนี้ก่อนดีกว่ามั้ง
ท่วมหัวยื่นมือเนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะมานี่ก็อยู่ประมาณท่วมหัวจะถึงท่วมหัว
ใช่ไหมล่ะ
ตัด
ตัดเลย
โอ้ไมโครเนาะ
นั่นแหละตรงนี้
ดูทรงเหมือนตื้นๆแต่ไมโครมันขุดอะ แต่อีกทางนู้นอะ
อย่างนี้อย่างนู้นเชื่อกระจาย ว่าอยู่
เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวทำเป็นไอ้ น้ำตก เนี่ยเดี๋ยวให้ลุงนี่เข้ามาปั้นน้ำตก
ครับ
เออมีละ
เดี๋ยวเราไปปั้นกันกุ้มกิ่มสองคน
โอ้แต่นี่ รอด
น่าจะ เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
ต่อเม็ด ต่อเม็ด
แรกเป็นโรคไง
ตอนแรกมันเป็นโรคจะตายอยู่แล้ว รักษา
มารักษา น่าจะตัง
กินยันต้นเนี่ยโรคอะไร
เอาทีมงานเราจะลงขัด ต้นปีเนี่ย
ผมไม่รู้นะครับว่าจุดหมายของทุกคนคืออะไร แต่จุดหมายของพวกเรา คือได้สร้าง ผัก นานาชนิดที่ปลอดสารเคมี ปลอดยาฆ่าแมลง อยากให้ผู้บริโภคได้กิน ของที่ ปราศจากยาฆ่าแมลง เลยหันมาทำการเกษตรอินทรีย์แบบนี้นะครับ การเกษตรที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคและคนที่เรารัก โครงการเล็กๆโครงการนี้ อาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่เพียงเพื่อหวัง ให้คนที่เห็นด้วย เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำ มองเห็นในสิ่งที่เรากำลังทำ เพียงเพื่อฉุดคิดว่าการกิน เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เรามีร่างกายแข็งแรง และสุขภาพแข็งแรง ที่นี่ไม่ได้เป็นแปลงผักอย่างเดียว ไม่ได้เป็นสวนอย่างเดียว แต่วันข้างหน้าทุกคนสามารถ มากางเต็นท์พักผ่อน ได้ เราทำเพื่อส่วนรวมครับ เราทำเพื่อทุกคน เราวางโครงการนี้มา อยากให้มันสำเร็จ ทำด้วยใจ ลุงโหนกเองก็เช่นกันครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานทุกคน และที่สำคัญขอบคุณลุงโหนกมาก ที่เปิดโอกาสให้ที่นี่เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ วันนี้พวกเราทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน หากมีอะไร สามารถพูดคุยได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ